ค่ะก็วิชาที่พี่อาตูคิดว่ามันยากที่สุด ก็คือพี่อาตูเรียนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเข้ารัฐศาสตร์เนี่ยทุกคนจะต้องได้เรียนวิชา Intro Pol Sci หรือว่าความรู้ทางรัฐศาสตร์เบื้องต้น ซึ่ง ผ่านการสอบมาแล้ว ก็จะเป็นการสอบที่ต่างจากมัธยมเลยคือน้องจะได้สมุดไปหนึ่งเล่ม แล้วก็ได้กระดาษ A4 มาอีกหนึ่งแผ่น ซึ่งในกระดาษ A4 จะมีโจทย์คำตอบทั้งหมดน้องจะต้องเขียนลงในสมุด แล้วก็ มีการเอื้ออำนวยความสะดวกด้วยนะ ถ้าหากว่าสมุดเล่มนั้นไม่พอต่อการเขียนคำตอบ สามารถขอสมุดเพิ่มได้ ซึ่ง การสอบแต่ละครั้งก็จะมีเพื่อนขอสมุดไปประมาณ2-3เล่ม ในสมุดจะมีอยู่ประมาณแบบ8หน้า ก็แบบ วิชานี้จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นทางรัฐศาสตร์ เราก็จะต้องมาเรียนว่า รัฐศาสตร์เป็นยังไง ปรัชญาการเมือง เพโตร อริสโตเติล แล้วก็ หลายอย่างมาก แล้วซึ่งอาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาก็จะมีความแบบเป็น ปัจเจกชนสูงมาก เขาก็จะเชื่อมั่นในอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองอะไรเงี้ย น้องก็จะแบบงงๆอะไรเงี้ย แล้วเรื่องของเสื้อหลากสีทั้งแดงเหลืองและทุกอย่างเนี่ยจะถูกมาพูดอยู่ในคลาสนี้ แล้วก็อาจารย์จะชอบให้แบบดีเบตกันมากแบบโต้กันแบบเอ้ยนี่มันเป็นยังไงชุมนุมมันผิดไหมการอยู่อย่างนี้มันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องแบบคิดเยอะคิดเยอะมากๆ แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็จะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองมากขึ้น แล้วทำให้น้องแบบ วิพากษ์การเมืองได้วิพากษ์คือการแบบแยกแยะสมมติน้องเห็นสถานการณ์อย่างหนึ่งเนี่ย วิชาเนี้ยสอนให้เราไม่เชื่อในสถานการณ์นั้น อย่างเช่นข่าวพาดมาปุ๊บเนี่ยอ่านปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เป็นวิชาที่น่าสนใจแต่ว่า โหดมาก <laughs> คือแบบ มีนคือคะแนนส่วนใหญ่ที่ได้
อืม
ทุกคนจะตกมีนกันหมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไม่มีแก้ให้ตัวเองสูงกว่ามีนนอกจากจะแบบไฟท์ แล้วก็เกรดเนี่ยก็ F อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ไหว แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาสังคมวิทยาปริทัศน์ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสังคม จะเจาะลึก ว่า ไม่ใช่เรียนรู้ว่าสังคมเป็นยังไงนะคะ แต่จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีที่เราเอามาใช้กับสังคม มันก็จะแบบ เราจะต้องเจอกับด็อกเตอร์หลากหลายหน้าตามาก แล้วน้องก็จะแบบด็อกเตอร์อะ <laughs> น้องก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วก็ข้อสอบก็จะออกมาแบบยากยากมากเหมือนกันคืออย่างเช่นถามว่าดิสนีย์แลนด์คืออะไร น้องก็จะคือถ้าเป็นใน feel เราก็จะแบบสวนสนุกไง แต่จริงๆไม่ใช่มันคือภาวะล้ำจริงแล้วน้องก็จะอะไรคือภาวะล้ำจริง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบยากแล้วก็งงๆเวลาเรียน แต่ว่าถ้าหากว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบตั้งใจมากขึ้นจริงๆแล้วเป็นวิชาที่สนุก แต่พอเกรดออกมาก็ไม่สนุกกันเสียเลยแล้วรู้สึกแบบซิลได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับรัฐศาสตร์
เอาล่ะให้พี่อาตูฝาก ถึงน้องๆที่จะเข้าจุฬาปีนี้หน่อย
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็สู้ๆเข้ามาให้ได้ก็จะรอต้อนรับอยู่นะคะให้มาอยู่ในรั้วสถาบันเดียวกัน นะคะมา <coughs> ได้ติดพระเกี้ยวบนหน้าอกเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ใต้ร่มจามจุรีเหมือนกันขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆแล้วก็ตั้งใจมันเป็นช่วงเวลาเหลืออีกนิดเดียวแล้วเนาะเหลืออีกไม่นานก็ขอให้ฟิตเต็มที่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่พี่อาตูแอดเนี่ยก็ล่อง ละเลงไปแล้วมาฟิตเอาตอนหลังมันก็ยังทันอยู่แต่ว่าน้องมีเวลาแต่เนิ่นๆก็อยากให้ใช้เวลาให้คุ้มค่า จริงอยู่ที่แอดมิชชั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่มันมีค่าในชีวิตน้องก็อยากให้น้องทุกคนสมหวังใครที่ตั้งใจก็ขอให้สมหวังตามที่ตั้งใจค่ะ